โรงพยาบาลพระรามเก้า เปิดศูนย์นิทรารมณ์ Sleep Center พร้อมระดมทีมแพทย์มือหนึ่ง ด้านโรคระบบการหายใจ และภาวะวิกฤตโรคระบบทางเดินหายใจ และอายุรศาสตร์การนอนหลับ และด้านโสต ศอนาสิกวิทยา ให้คำปรึกษาการวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของการนอนหลับ บริการตรวจการนอนหลับ Sleep Test ตามคำสั่งแพทย์ ตลอดจนรักษาโรคและอาการที่เกี่ยวกับการนอน และระบบการหายใจ เพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาการนอนหลับที่ผิดปกติ ลดความเสี่ยง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น ด้วยแนวทางการรักษาที่ล้ำสมัย ลดปัจจัยเสี่ยงก่อนนำไปสู่โรคที่เป็นอันตรายถึงชีวิต สำหรับผู้ที่สนใจใช้บริการหรือมีความเสี่ยง สามารถติดต่อเพื่อขอเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และนัดหมายได้ที่เว็บไซต์ของทางโรงพยาบาล หรือ แอท พระรามเก้า Hospital Facebook Fanpage พระรามเก้า Hospital หรือโทร หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ โรงพยาบาลพระรามเก้า Healthcare You Can Trust
ก็จริงๆก็อย่างที่กล่าวก็คือว่าเราอยากทำให้มาตรฐานการ การดูแลคนไข้ การดูแลคนไข้ที่ที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับได้มาตรฐานทั่วทั้งประเทศครับเราก็เลย อ่าส่วนตัวก็ เห็นศักยภาพของที่นี่นะฮะว่าที่นี่เนี่ยมีความพร้อมนะฮะทั้งในแง่ในด้านของสถานที่นะครับแล้วก็บุคลากรนะทั้งในแง่ของแพทย์อ่าที่ให้การสนับสนุนหรือว่าเจ้าหน้าที่ครับงั้นก็เลยคิดว่าที่เนี่ยก็มีความพร้อมที่จะได้เปิดแล้ว คือคือการนอนก็อย่างที่บอกครับว่าการนอนเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเวลาที่เรามีปัญหาของการนอนนะครับมันไม่ได้มีแค่ปัญหาของการนอนจริงๆมันก็มีผล เกี่ยวเนื่องมาจนถึงการตื่นนะครับดังนั้นอันดับแรกเลยคุณภาพชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแน่นอน แต่ปัจจุบันข้อมูลมันก็ออกมาเรื่อยๆว่ามันไม่ได้มีแค่ปัญหาคุณภาพชีวิตแล้วเรานอนไม่ดีก็ไม่ใช่แค่ว่าทำให้เราง่วงเหงาหาวนอนในเวลากลางวันครับแต่ในในระยะยาวพวกนี้ก็มีผลต่อสุขภาพครับทำให้เกิดอัมพาตความดันสูงโรคหัวใจอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย งั้นเนี่ยปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยก็เลยเป็นปัญหาหลักเลยนะที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาเบื้องต้นของหลายๆโรคที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันนะครับงั้นถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาสุขภาพในด้านกว้างเนี่ยเราควรที่จะไปที่จุดเริ่มต้นของปัญหานั่นก็คือสาเหตุนะครับซึ่งสาเหตุหลายอย่างเนี่ยเราสามารถทราบได้ด้วยการ check up ใช่ไหมอย่างเช่นเราจะพบว่าการ check up ประจำปีมีการตรวจเลือดตรวจร่างกายเอ็กซเรย์แต่ไม่มีการตรวจการนอนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญของการนอนนะอันนี้อันนึงที่ผมอยากจะฝากไปก็คือว่าเราควรจะให้ความสำคัญของการนอนเพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพในระยะยาวครับครับคือคืออย่างอย่างที่กล่าวตอนแรกก็คือการการนอนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องนอนกรนครับมันมีเรื่องนอนไม่หลับมันมีทั้งเรื่อง อ่า นาฬิกาชีวิตเปลี่ยนนะ อย่างบางคนเนี่ยนอนดึกตื่นสายอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคนะฮะ อย่างเช่นเรานอน หกโมงเช้าตื่นบ่ายสองเนี่ยครับ เราไม่ใช่คนปกตินะฮะ ไม่ว่าเราจะอยู่ได้ด้วยตัวของเรา แต่วันไหนที่เราจะต้องเข้าสังคมเนี่ย เราก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ อย่างเช่นเราต้องไปทำงาน แปดโมง เราก็ทำไม่ได้ ต้องไปเรียนอะไรก็ทำไม่ได้ อย่างนั้นจริงๆเนี่ย อาการ อาการที่คนไข้จะมาหาที่นิทรารมณ์ส่วนใหญ่ก็คืออาการของการนอนหลับที่ผิดปกติ แต่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าการนอนหลับที่ผิดปกติเนี่ย มันจะทำให้อาการตอนกลางวันนะเปลี่ยนแปลงไปด้วย งั้นหลายคนเนี่ยอาการนอนหลับเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่รู้ คนข้างๆก็ไม่บอก แต่มันจะไม่มีปัญหาตอนกลางวัน อย่างเช่นตื่นมาไม่สดชื่นกลางวันง่วงนอนครับ การง่วงนอนตอนกลางวันมันบอกไกลๆอยู่แล้วครับว่าตอนกลางคืนนะมีปัญหาใช่ไหมครับ งั้นเนี่ยกลุ่มเนี้ยก็คือกลุ่มที่ต้องมาเจอแพทย์นอนหลับอยู่แล้วครับ ก็คือมีปัญหาตอนกลางวันโดยที่ เป็นปัญหาที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวเนื่องกับการนอนนะครับ แล้วกลุ่มนี้ก็ควรจะมาหาหมอครับ การนอนไม่หลับ หรือนอนหลับเยอะ อ๋อ จริงๆการนอนเนี่ยมันเป็นโรคของวัย ผู้ใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะฮะ ก็คือตั้งแต่วัยทำงานขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาของการนอนนะครับ เราพบว่าคนไทยเนี่ยเกือบ เกือบ สองในสามนะที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมีสักหนึ่งอย่างแหละ อย่างเช่นอาจจะต้องมีการกรนหรือว่ามีเรื่องนอนไม่หลับนะครับ นอนหลับยากตื่นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ งั้นเนี่ยจะเห็นว่าทุก คน เยอะแยะไปหมดเลยที่มีปัญหาเรื่องการนอนที่จะต้องมาพบแพทย์นะครับ ในเด็กก็มีนะฮะ ในเด็กแต่ส่วนใหญ่ในเด็กเนี่ย เราจะ เด็กเขาไม่สามารถบ่นเรื่องการนอนได้ งั้นนั่นส่วน ส่วนใหญ่จะต้องอาศัยผู้ปกครองนะครับ งั้นเด็กนอนไม่หลับเนี่ยหลายครั้งมันก็จะเป็นผลจาก โรคการนอนของเขาเอง หรือเด็กที่นอนกรนเราก็มีนะฮะ ถ้าเด็กนอนกรนก็ไม่ปกติเหมือนกันนะครับ งั้นในเด็กส่วนใหญ่ก็ต้องมาพบแพทย์นะครับ ในวัยสูงอายุก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ ที่เจอ เจอเยอะ โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับ เพศ เพศหญิงเนี่ยหลังจากหมดประจำเดือนเนี่ยปัญหาเรื่องการนอนก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ แต่ผู้ชายเนี่ยเป็นก่อนนั้นนะ งั้นส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะเจอเร็วกว่านะ ผมไม่สามารถบอกได้เต็มปากนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการตรวจการนอนเนี่ยครับเป็นการตรวจหาโรคครับ คือคนไข้มีโรคมีอาการมาเจอแพทย์ แพทย์สงสัยว่ามีโรคก็เลยให้ตรวจครับ ไม่ใช่การ check up ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า คำจำกัดความมันตรงตามนี้ครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับ ควรจะเบิกได้ ความเห็นผมนะครับ ควรจะเบิกได้ครับ เพราะว่าเป็นการ วินิจฉัยโรคใช่ไหม ไม่ใช่การ check up นะครับ แต่ แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็มีทั้งเบิกได้และไม่ได้ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ทราบเกณฑ์เหมือนกันครับ ก็อันดับแรกอยากจะให้เข้าใจว่าการนอนมีความสำคัญครับ แล้วก็ โรคของการนอนเนี่ยไม่ได้มีแค่นอนไม่หลับ ไม่ได้มีแค่นอนกรน มันมีอาการอีกอื่นๆอีกตั้งมากมายนะ นอนละเมอ ขากระตุก อะไรเงี้ยครับ นาฬิกาชีวิตที่เปลี่ยนไป บางคนนอนเร็วเกินไป บางคนนอนช้าเกินไป พวกนี้ถือว่าเป็นปัญหาทั้งนั้นครับ ซึ่งมีผลต่อชีวิตนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมาทำ test นะบางคนกลัวว่าจะต้องมานอนโรงพยาบาลเพื่อมาทำ test นะฮะเพราะว่าหลายโรคไม่ต้องทำ test นะ แค่มาปุ๊บคุณหมอเขาเขาคุยซักประวัตินิดหน่อยเขาก็พอจะทราบวินิจฉัยละนะครับแต่ถ้าจำเป็นเขาก็จะให้ส่ง test นะงั้นผมว่าอันดับแรกเราควรจะให้ความสำคัญกับมันนะครับเราควรที่จะ ไปพบแพทย์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย นอกจากที่พระรามเก้าผมว่าก็มีหลายที่นะที่พยายามที่จะทำตรงศูนย์ศูนย์การนอนขึ้นมานะผมก็คิดว่า เราก็สามารถเข้าได้นะครับ